เดี๋ยวตรงเนี้ยก็รื้อใหม่หมดเลย ที่เสียเงิน400,000ไปเนี่ยพวกนี้ก็คือรื้อหมดเลยพวกกระเบื้องเพราะเดี๋ยวเราทำใหม่ backsplash เปลี่ยนใหม่ top เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลย โอเคอันนี้คือ EP ต่อมาหลังจากคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดว่าอันไหนที่เรารื้อเริ่มจากนี้เลยที่เราบอกว่ามันไม่เก็บเสียงอะลูกค้าก็คือขอเปลี่ยน พวกเฟรมประตูหน้าต่างทางบ้านเลยอะเพื่อให้มันเก็บเสียงดีขึ้นให้มันมีความหนาขึ้นนะครับเข้ามาข้างในเนี่ยพื้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น SPC ลายไม้ทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้เราไม่ต้องรื้อของเดิมเราสามารถปู SPC ทับได้เลยนะครับโซน living ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็รื้อใหม่หมดเลย ที่เสียเงิน400,000ไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเบิ้ลผนังมานะครับผนังข้างหลังเนี่ยจะกุเป็นวีเนียร์ลายหินแล้วก็อีกชั้นหนึ่งจะเป็น ทำเทคนิคพิเศษเหมือนซีเมนต์อะเหมือนปูนเปลือยนะครับแล้วติดทีวีแขวนแล้วก็ตรงนี้มี built-in ตู้ทีวีเตี้ยๆอันหนึ่งนะครับ ส่วน แผงนี้ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยเราจะกลุ มาให้เสมอหน้าเสาให้มันแบบเรียบไปหมดเลยอะแล้วก็เป็นไม้นะครับเป็นไม้ทำสีย้อมทั้งหมดเลย คืออันเนี้ยสไตล์ที่อยากได้อะคือจริงๆแล้ว owner เขาอยากได้แบบ เจแปนดินะญี่ปุ่นสแกนแต่ว่ารอบแรกอะเราเสนอไปเราแอบแบบว่าอยากให้มันมีความ mid-century เล็กๆคือแบบ มีไม้สีเข้มๆน้ำตาลอมแดงนิดนึง แต่ว่า เขาไม่ชอบ <laughs> ก็สุดท้ายก็ต้องเป็นเจแปนดินะครับตามที่ลูกค้าอยากได้อ่ะตรงนี้เราก็กรุใหม่นะครับทั้งหมดแล้วก็พวกฝ้าเพดานอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนไฟเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนชนิดดวงโคมหมดเลยจากที่ไปดูงานเราทั้งหมดอะลูกค้าทุกคนเลยพูดว่าพอเปลี่ยนไฟแล้วมันสวยขึ้น
ไฟต้อง
475 <laughs> ต้องเข้านะตังค์ต้องจ่ายแล้วนะ475เนี่ยพูดทุกครั้งเลยไม่ได้ตังค์เลยเนี่ย แล้วก็แอร์ที่โครงการให้มาเนี่ยที่เป็น wall type ก็คือเราเปลี่ยน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น cassette type นะครับ ส่วนห้องครัวตรงเนี้ยที่ให้เป็นหน้าต่างกระจกสไลด์เนี่ย เปลี่ยนเหมือนกันเดี๋ยวเราจะทำให้ช่องมันใหญ่ขึ้นแล้วก็จะไม่ใช่สไลด์ด้านข้างแล้วจะทำเป็นสไลด์ข้างบนนะครับแล้วก็จริงๆอยากให้เป็นเฟรมไม้แต่เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะเป็นเฟรมไม้ไหมหรือจะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็หุ้มลายไม้นะครับ ส่วน ประตูห้องครัวเนี่ย ก็คือรื้อทุบใหม่หมดเลยนะครับทำให้มันสูงชนฝ้าไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูบานเลื่อน เข้ามาในนี้ครัวที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยรื้อ จริงๆครัวก็ให้มาดีประมาณนึงนะแต่ว่าเรารื้อนะครับทำใหม่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับวัสดุ finishing แล้วก็ตรงนี้เพิ่ม เคาน์เตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว U นะครับแล้วก็มี shelf ข้างบนอีกอันหนึ่งพวกนี้ก็คือรื้อหมดเลยพวกกระเบื้องเพราะเดี๋ยวเราทำใหม่ backsplash เปลี่ยนใหม่ top เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลย
แล้วลูกค้าเขาไม่เสียดายเหรอ
เงินเหลือทำไมอ่ะ <laughs> ไม่หรอกก็คือ อ่ะมันก็บ้านไม่ได้ทำบ่อยๆใช่ไหมทำทีมันก็ต้องทำที่แบบ เราถูกใจอ่ะใช่ปะล่ะอันนี้จากประสบการณ์นะครับส่วนตัวแล้วก็จากที่ทำให้ลูกค้าหลายๆคนอ่ะคือถ้ามีตังค์อ่ะตังค์พออ่ะ ก็ทำไปเลยถ้ามันไม่ถูกใจเดี๋ยวคุณก็ต้องมาแก้ทีหลังอ่ะแล้วมันก็ไม่จบ นะครับเพราะงั้นถ้าตังค์เหลือ มีเงินพอก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงเนี้ยประตูออกหลังบ้านใช่ไหมเดี๋ยวเราทุบตรงนี้ทุบไปเลย แล้วก็จะก่อผนัง ให้มันมากขึ้นขยายตัวบ้านออกมานะครับ เอาไว้วางพวกเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะย้ายประตูหลังบ้านไปออกทางข้างหลัง
อืม
ให้แบบให้บริเวณนี้เป็นบริเวณในบ้านใช่ป่ะแล้วก็ถ้าจะออกหลังบ้านคือออกประตูนี้เพื่อไปออกข้างหลังบ้านนะครับ ส่วน ห้องน้ำเนี่ย ประตูก็รื้อ จากบานเปิดเราเปลี่ยนเป็นบานเลื่อนบานสไลด์เข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็คือเปลี่ยนกระเบื้องสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดแต่ว่าตำแหน่งก็คงได้ตามนี้แหละ ข้างล่างก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนว่าเราทำอะไรบ้าง พื้นเปลี่ยนใหม่หมดเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นพื้น engineer นะครับเป็นสี white oak ตรงลูกนอนตรงอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่แต่ว่าตรงโถงบันไดนี้อันนี้อาจจะเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวจะซ่อนไฟตรงนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมืดมากตรงนี้มันมีไฟตรงนี้ดวงเดียวเอง ขึ้นมาข้างบน พื้น ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย พื้นเดิมเป็นลามิเนตใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น engineer นะครับ แล้วก็ ข้างบนเนี่ยในส่วนห้องนอนจะเปลี่ยนเป็นลายเชฟรอนนะครับ
แล้วตู้เนี่ย
ตู้นี้ก็รื้อ แต่ว่าทำใหม่ฟังก์ชันเดิม
ไม่แล้วของพวกรื้ออย่างเงี้ยเสียดายเรามันใช้ประโยชน์หรือมันเอาไปทำอะไรต่อได้ไหม
คิดว่า รื้อแล้วน่าจะเจ๊งนะ คือถ้ารื้อไปทำใหม่อะต้องรื้อดีๆเลยอะตรงนี้ทำเป็นแบบ ตู้สูงไว้เป็นหิ้งพระส่วนฝั่งนี้เป็นแบบตู้เก็บของนะครับ
โอเค
ไอ้ราวนี่ก็รื้อนะครับทำเป็นกระจกใส ประตูรื้อหมดเลยเดี๋ยวตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นประตูแบบว่าโค้งๆ แล้วก็ layout ตรงนี้ก็เปลี่ยนหมดเลย ห้องนี้ก็คือจะทำเป็นห้องทำงาน แล้วก็จะปิดประตูเข้าห้องน้ำเป็นห้องทำงานอย่างเดียวนะครับ ห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวจะขยายพื้นที่ออกมา ประตูจะอยู่บริเวณนี้เลย
อ๋อ
คือกลายเป็นว่าเข้ามาแล้วเป็น master ใหญ่ ๆ อันเดียวเลย ส่วนห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวเราจะทุบห้องน้ำออกแล้วห้องน้ำจะมาอยู่ตรงนี้แทน
คือมันก็จะเพิ่มคอร์สที่มากขึ้นเพราะมันต้องเหมือนระบบน้ำมันเปลี่ยนถูกไหม
ใช่ทำใหม่หมดเลย คือส่วนเปียกเนี่ยยังอยู่บริเวณนี้ แต่ตรงนี้จะเป็นส่วนแห้งของห้องน้ำแล้วก็ที่เหลือตรงเนี้ยกับพื้นที่ห้องน้ำเดิม ห้องน้ำ master เดิมอ่ะเดี๋ยวจะทำเป็น walk in closet
อืม
ส่วนตรงเนี้ยรื้อออก
อืม
แล้วก็ทำเป็นตู้รองเท้านะครับ แล้วก็มีมินิบาร์อยู่ตรงนี้อันหนึ่ง
มีมินิบาร์ไปอีก
มีมินิบาร์ตู้เย็นใหญ่สีชมพู อันนี้ลูกค้า request มาว่าขอตู้เย็นสีชมพู ตรงนี้จะเป็น walk in และ walk in closet อันนี้ walk in เขาก็ขอแบบว่าไม่มีหน้าบาน
อืม
เพราะว่าเรากั้นเป็นสัดส่วนไปเลยอยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงเนี้ยตรงก่อนจะเข้าห้องนอนตรงเนี้ยเราทำเป็นประตูบานเลื่อนอีกอันหนึ่ง
อืม
นึกออกปะพอเข้ามาตรงนี้ทั้งเวิร์กตรงเนี้ยก็จะเป็นประตูเข้าห้องน้ำ
อืม
เวิร์กตรงนี้จะเป็น walk in closet ใหญ่ๆ แล้วก็ตรงนี้เข้ามาถึงจะเป็นส่วนห้องนอน ฟังก์ชันมันก็จะชัดขึ้นครับ ส่วนตรงเนี้ยอันนี้รื้อยับเลย ทั้งแผงเนี่ยรื้อแล้วก็ขยับขยายพื้นที่ห้องออกไป ให้ไปสุด ระเบียงข้างนอกอะ่ะ เหมือนเป็น bay window ตรงนี้เป็นหน้าต่างใช่ปะแล้วก็เป็น bay bed ไว้นั่งชิล ใหญ่เบ้ม แล้วก็ผนังบ้านอ่ะ เนื่องจากเจ้าของบ้านเขาชอบฟังเพลงชอบเครื่องเสียงนะครับ เขาก็ไม่อยากรบกวนเพื่อนบ้านก็เลยแบบกรุผนังเบิ้ล ทั้งหมดเลย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงเปลี่ยนประตูวงกบทั้งบ้าน เพราะว่าอยากให้มันกันเสียง ใช้เป็นของทอสเทมทั้งบ้านเลย เฉพาะ วงกบนี้ก็ น่าจะล่อไป5-6 แสนแล้วอะ <laughs> ประมาณนี้ที่เราทำไปทั้งหมด จริงๆเราประเมินไปตั้งแต่แรกแล้วว่าน่าจะประมาณ 2 ล้าน เฉพาะค่า interior ทำจริงอาจจะแพงกว่านี้ อยู่ที่ material ที่เลือก คือเราสามารถปรับเพิ่มราคาได้ด้วยการเพิ่มลดสเปคของวัสดุ จำภาพเดิมของบ้านไว้ให้ดีๆนะครับ ที่เราพามาดู 2 EP เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยว เราจะรื้อทุบทุกอย่างแล้วก็ทำตาม perspective ที่ให้ดูไปนะครับ แล้วมาดูกันว่าระหว่างขั้นตอนทำจะเจออุปสรรคอะไรบ้าง <laughs> เพราะว่าอย่างที่เขียนไปย้ายห้องน้ำอะไรเงี้ยเรายังไม่รู้ว่าพอทำจริงๆมันจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับมันต้องมีแหละแล้วมันจะต้องแบบ ไม่ได้ตามนั้นเป๊ะๆซึ่งเดี๋ยวพวกเนี้ยเราก็ต้องแบบปรับแก้ตามหน้างานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเป็นระยะระยะให้ดูนะครับพอเสร็จแล้วจะมาดูแบบเต็มๆกันอีกทีนึงถ้า เรายังรักกันดีกับเจ้าของบ้านอยู่ <laughs> ยังไม่ทะเลาะกันนะครับ บ้าไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้ ใครมีข้อคิดเห็นยังไงนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะให้เราช่วยดูช่วยคิดราคาช่วยประเมินราคาช่วยออกแบบอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้แต่ว่าตอนนี้คิวเยอะนิดนึงครับ จริงๆอันนี้เยอะจริงๆคือตอนนี้คนถามมาเยอะมากก็เลยบอกไปว่า ว่างอีกทีคือ พฤษภานะครับ เพราะงั้นถ้าใครรอได้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ถ้าใครรอไม่ได้ก็ หาเจ้าอื่น
ลาเลย
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ